ทำไมผู้สูงวัยต้องยืดเหยียดตอนเช้า ในญี่ปุ่นมีงานวิจัยหลายชิ้นมากค่ะ ที่พูดตรงกันว่า ผู้สูงวัยที่ยืดเหยียดตอนเช้าทุกวัน จะมีโอกาสเป็นโรคเรื้อรังน้อยกว่า 20-40%ทำไม เพราะการยืดเหยียดทำสิ่งเหล่านี้ 1. ลดอาการปวดหลัง ปวดข้อ ตอนกลางคืนน้ำหล่อเลี้ยงข้อไม่ค่อยไหลเวียนทำให้พอตื่นมาข้อต่อจะแข็ง การยืดเบาๆ คือการเปิดข้อต่อให้ทำงานลื่นขึ้น 2. กระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด ญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับระบบเลือดมาก เขาบอกเสมอว่า เลือดดีเท่ากับสุขภาพดี 3. ลดความเสี่ยงล้มในผู้สูงอายุ หมอญี่ปุ่นพบว่า คนที่ยืดเส้นตอนเช้าจะทรงตัวดีขึ้น เพราะกล้ามเนื้อแกนกลางถูกกระตุ้นเร็วทำให้กล้ามเนื้อพร้อมใช้งานมากขึ้น 4. ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แค่ขยับ 10-15 นาที ช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินดีขึ้น ทำให้ระดับน้ำตาลหลังอาหารลดลงได้ 5. ลดความตึงเครียดในร่างกาย กล้ามเนื้อตึงเท่ากับความเครียดสะสม หมอญี่ปุ่นมองว่า ความเครียดไม่ได้อยู่แค่ในหัว แต่มันเก็บไว้ในกล้ามเนื้อด้วย การยืดเส้นตอนเช้าเหมือนรีเซ็ตอารมณ์ค่ะ